เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ จะไปไหนไม่ได้นะคะ นอกจากไปโรงพยาบาลค่ะ แต่ดูสีน้ำทะเลสิคะ เอามาอวดค่ะ
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all.
ตรงนี้ดูปากมดลูกหนาตัวดีนะครับ ตรงนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยดูห้าเซนกว่าเลย ก็ไม่น่ามีความเสี่ยงอะไรนะครับ กับการที่จะเจ็บก่อนกำหนดอะไรเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ส่วนหัวนะครับ น้องตัวใหญ่นะ <laughs> ค่อนข้างใหญ่
หรอน้ำหนักเท่าไหร่แล้วอะคะ
เออเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆ น่าจะเป็นโลแล้วนะ น่าจะถึงกิโลแล้ว เพราะวัดหัวเนี่ยได้ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ท้องยังอยู่ประมาณยี่สิบแปดนะ โอเค
ค่ะ
แต่หัวหัวโต หัวใหญ่ นี่กระดูกขา เอ้ โลสอง
โลสองโอเค
โตกว่าเกณฑ์สักนิดหนึ่งไม่เยอะมากนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มเตรียมของให้เขาแล้วไงคะตอนนี้ไม่กล้าซื้อ
อืม หัวใจก็เต้นดีนะครับ นอนก้มหน้า <laughs> แล้วก็เอามือเนี่ยครับมาปิดหน้าตัวเองอยู่นะคะ
ค่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะถ้าดูในแง่น้ำคร่ำ น้ำคร่ำยังไม่ได้เยอะเกินไป คือถ้าแม่เบาหวานเนี่ยบางเด็กที่มันมี ผลข้างเคียงเกิดขึ้นก็คือน้ำคร่ำจะเริ่มเยอะ ตัวเด็กจะเริ่มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ของเราหมอว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ
ค่ะ
ตัวเนื้องอกมดลูกก็เป็นเม็ดเล็กๆ อืม เออ ไม่เห็นก้อนใหญ่แบบ ใหญ่ๆแบบจนน่ากังวลนะ อ๋อมีก้อนนี้นี่ แต่มันก็อยู่มุมแล้วล่ะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ที่ดูเหมือนจะเป็นก้อนนะ
ค่ะ
สี่เซนเนี่ยฮะ อยู่มุมยอดด้านนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้มาเบียดลูกเราก็ไม่น่ากังวลอะไรครับ ปากมดลูกก็ยังหนาดีนะครับ ความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดก็น้อยครับ
ค่ะ
จ้ะ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
Good
หลังจากดูน้องเสร็จนะคะ คุณหมอก็ส่งมาฉีด วัคซีนเพิ่มค่ะ รอบนี้เป็นบาดทะยักแล้วก็ไอกรนนะคะ ก็ อุ๊ยอ้ายนิดนึงค่ะ เพราะว่าดูท้องเลยค่ะ เริ่มใหญ่ละ อันนี้ฉีดที่ต้นแขนนะคะ เออ น้ำหนักตู่นะ จากคุมอาหารมาเดือนหนึ่งอะ เดือนที่แล้วตู่ขึ้นมาสี่โล เดือนนี้ตู่ขึ้นมาหนึ่งโล คุณหมอบอกว่าโอเค คุมอาหารได้ดีเลยแหละค่ะ เราก็กลัวเนอะ เราไม่อยากฉีดอินซูลินเนอะ นิดเดียวไม่เจ็บเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็มาเจอกันประจำทุกเดือนนะคะ อัปเดตตอนนี้ก็ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบแปด สัปดาห์แล้วนะคะ หรือว่ากำลังเข้าเดือนที่เจ็ดแล้ว ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ ราบรื่นเหลือแค่เบาหวานอย่างเดียวเรื่องที่จะต้อง follow up ค่ะ วันนี้ไปซาวดูน้องมาน้องแข็งแรงดีปกติทุกอย่างเลย น้ำหนักอาจจะเกินกว่าเกณฑ์นิดนึงประมาณ พันสองร้อย กว่าๆค่ะค่ะ แต่คุณหมอบอกว่ายังโอเคอยู่ ส่วนเรื่องน้ำคร่ำปกติแล้วคนที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ จะมีน้ำคร่ำปริมาณมาก เพราะว่าน้องเขาก็จะขับถ่ายของเสียออกมาเยอะ ซึ่งของตู่อะน้ำคร่ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเนอะ ยังไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็วันนี้ก็มีฉีดยาบาดทะยัก ไทรอยด์บาดทะยัก ที่เอ้ยฉีดวัคซีนไทรอยด์บาดทะยักนะคะ แล้วก็จ่ายยาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีนัดครั้งหน้าอีกทีหนึ่ง ครั้งหน้านี่ก็จะมีเจาะเลือดพวก เอช ไอ วี ซิฟิลิส แล้วก็เจาะดูเลือดค่าซีดอะไรประมาณเนี้ย เห็นคุณหมอแจ้งนะ เพราะว่าเราเข้าสู่ไตรมาสที่สามแล้ว แล้วก็เหมือนจะต้องเช็คก่อนที่จะต้องทำการผ่าคลอดนะคะ แล้วสิ่งที่คุณหมอให้ทำเลยก็คือเริ่มที่จะนับลูกดิ้นได้แล้ว คือที่อื่นน่ะ ตู่ไม่แน่ใจว่าเขามีเกณฑ์ยังไงเนอะ แต่ที่โรงพยาบาลสิริโรจน์เนี่ยเขาให้ตู่นับ สามครั้งหลังกินอาหารนะคะ ก็ถ้าครั้งหลังอาหาร สามสี่ ครั้งเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว total ก็ประมาณ สิบ กว่าครั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเค แล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องคุมอาหารอีก ซึ่งตั๋วก็คุมอาหารเนอะ ถ้าเพื่อนๆตามตั๋ว คือคุณหมอเบาหวานเขาก็ให้ตั๋วทำลิสต์รายการอาหารเนี่ยเช้ากลางวันเย็น แล้วก็เจาะเลือดดูว่าค่าเลือดเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไหม ถ้าเกินเราก็ต้องคุมอาหาร เพราะว่าเราก็ไม่อยากฉีดอินซูลินเนอะ ก็ทำมาได้ประมาณ สอง สัปดาห์นิดๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็แอบเครียดนะว่าเฮ้ย จะกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สนุกกับการหาเมนูใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ ซึ่งเมนูบางเมนูเราไม่คิดนะว่ามันจะแบบค่าน้ำตาลเกินอย่างเช่นข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของตู่เนี่ยตู่รู้เลยว่าตู่มีปัญหาเรื่องคาร์โบไฮเดรต คือถ้าพอกินแป้งปุ๊บตัวเลขมันก็จะโดดไปร้อยกว่าเลย แต่ถ้าไม่กินเลยก็ไม่ได้ เพราะว่านักโภชนาการเขาบอกว่าเราต้องกินให้ลูกเนอะ อ่ากลับมาถึงการนับลูกดิ้น ซึ่งเดี๋ยวตู่ขอมาแชร์ประสบการณ์คุณแม่มือใหม่ก่อนละกัน เพราะตู่เชื่อว่าเลยหลายๆคนเนี่ยจะต้องแบบ อยากรู้ว่าเอ๊ะลูกดิ้นเมื่อไหร่ ลูกถอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็อย่างตู่เนี่ยท้องแรกนะคะ ที่เขาบอกว่าลูกตอดลูกตอดแล้วก็เฝ้ารอวันลูกตอด ลูกตอดเป็นยังไง ของคนอื่นตู่ไม่รู้นะ แต่ของตู่ก็คือเวลาเราจับไปที่พุงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นคลื่นคลื่นอ่ะ มันจะรู้สึกแบบฟืด ฟืด ฟืดอย่างเงี้ย ตู่ตู่ว่าเรียกว่าลูกตอดนะ สำหรับตู่นะนิยามลูกตอดนะ ตู่จะรู้สึกประมาณ ต้นเดือน ต้น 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 ต้นสัปดาห์ที่เข้าเดือนที่ห้านะคะ ที่ตู่รู้สึกว่าลูกตอด แล้วก็เริ่มลูกดิ้น นิดหน่อยนะคะ ก็ปลายปลายเดือนที่ห้า ก็จะรู้สึกว่าอยู่ดีก็เหมือนมันปุกอย่างเงี้ยค่ะ ปุกอยู่ในท้อง รู้สึกเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในท้องนะคะ แล้วก็พอเดือนที่หกเนี่ยชัดเจนเลยค่ะ คือเราจะรู้สึกเลยว่าท้องเราเนี่ยมันจะกระตุกปุ๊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 ก แล้วก็แบบ move move นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็จะมีแบบปูดขึ้นมา แต่ไม่ได้ปูดเป็นรูปมือหรือรูปเท้านะคะ จะปูดเหมือนกับว่าน้องเขาโก่งตัวอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ท่านอื่นคือลูกดิ้นเป็นยังไงก็มาแชร์กันเนอะ แล้วตู่คิดว่า หลังจากเนี้ยน้องเขาน่าจะเริ่มดิ้นเยอะขึ้น เพราะว่าพอไปปลาย เดือนที่หกอะค่ะ คือน้องดิ้นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนบางครั้งแบบตู่นอนไม่ได้เลยนะ บอกตรงๆนอนไม่ได้เลย เพราะบางท่านก็บอกว่าเราต้องนอนตะแคงซ้ายใช่ไหมคะ อย่านอนตะแคงขวา แต่เรานอนตะแคงซ้ายอย่างเดียวบางครั้งเราก็เมื่อยเราก็อยากตะแคงขวาอย่างเงี้ย คือพอตะแคงขวาก็มากดทับลูกลูกมันก็ดิ้นปุ๊กปักปุ๊กปัก คือตอนเนี้ยคือตู่ไม่รู้แล้วว่าจะต้องนอนท่าไหนอะค่ะ ก็คือเอาท่าที่แบบ นอนแล้วไม่อึดอัดพออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ตู่ก็ถามคุณหมอนะว่าเออเนี่ยตู่มีปัญหาเรื่องการนอน ตอนนี้นอนไม่ค่อยหลับไม่รู้ว่าจะนอนฝั่งไหนกันแน่ คุณหมอก็ ไม่ได้ แนะนำเลยหรือว่า recommend เลยว่าจะต้องนอนข้างซ้ายนะคะ คือให้นอนท่าที่เรานอนสบายที่สุด คุณหมอบอกแบบนี้ก็เออโล่งใจ เดี๋ยวเราก็คงต้องปรับ ท่าการนอนเพื่อทำให้เรานอนหลับมากยิ่งขึ้นเนอะ ก็ สัปดาห์นี้ก็สั้นๆดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็มีพี่พยาบาลมาบอกเรื่องการเตรียมตัว ก่อนที่จะ คลอดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ที่ศิริโรจน์นะ คือแบบเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ คือของลูกอ่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย พี่พี่พยาบาลบอกไม่ต้องเอาอะไรไปเลย เตรียมแต่ของคุณแม่ คุณแม่อยากเอาอะไรไปก็เอาไป ซึ่งเราก็ไปแอบเช็คมาว่าเขามีอะไรให้น่ารักน่ารักไหมอะไรเงี้ย ก็คือแบบเป็นเบสิกธรรมดาที่เด็กควรจะต้องมีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางตู่ก็คงแบบเตรียมพวกผ้าห่อตัวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไว้ไปถ่ายรูปอีกทีนึง ก็ ใกล้วันเข้ามาแล้วเนอะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ก็ แต่ตอนนี้ก็ยังปกตินะ ยังไม่มีอะไร แล้วก็เรื่อง เรื่องที่เขาบอกว่าได้ลูกชายเนี่ย พอเข้าเดือนที่หกที่เจ็ดเนี่ย ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ของตู่นะคะ หน้าท้องกับเส้นหน้าท้องเนี่ยก็ยังไม่ได้ดำนะ อ่ะ สำหรับลูกผู้ชาย มีแค่ อ่ะ จักแร้ดำ คออะไรอย่างเงี้ยไม่ดำนะคะ ฝ้าจะมีขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าน้อยมาก ก็ ถือว่ายังเป็นคุณแม่ที่โชคดีที่ไม่แพ้ท้อง ไม่มี เอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับร่างกายเลยนะคะ แต่ก็ เออ ท้องยังไม่แตกด้วยนะ ท้องยังไม่แตก เดี๋ยววันไหนไปทะเลแล้วก็จะถ่ายเป็นคอลเลกชันเก็บไว้ก่อนคลอดลูกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมาดูว่าท้องเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ย ท้องเป็นยังไงบ้างนะคะ
Seeing eyes
ยังไงก็ ขอจบเพียงตอนนี้ก่อนเนอะ
What you feel beside?
แล้วก็คุณแม่ท่านไหนนะ มีอะไรมาแชร์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะ หรืออยากจะถาม อะไรก็
Don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ส่งข้อความมาได้ตลอดเลย นะคะ
Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're Wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my
Summer and after fall, I'll keep you all summer and after.